ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติตำบลโนนรัง ตำบลโนนรังเป็นตำบลที่ตั้งชื่อตามหมู่บ้านบ้านหนึ่งในพื้นที่ตำบล คือบ้านโนนรัง หมู่ที่ หนึ่ง โดยชื่อของหมู่บ้านมีประวัติความเป็นมา คือ สมัยก่อนชายพื้นที่ป่าสีสุกมีต้นชนิดหนึ่งชื่อต้นรัง ต้นไม้ดังกล่าวจะมีพวกนกเหยี่ยวชอบนำปลาขึ้นไปกินบนต้นรัง และคายก้างปลาลงใต้ต้นรังทำให้บริเวณใต้ต้นรังมีก้างปลาเป็นจำนวนมาก ก่อจนเป็นเนิน ต่อมาได้นำเหตุการณ์ในครั้งนั้นมาตั้งเป็นชื่อตำบล คือ ตำบลโนนรัง อาณาเขต ทิศเหนือติดต่อกับตำบลจิกดู่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลสีสุก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เนื้อที่ ตำบลโนนรังมีเนื้อที่ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ไร่ คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง ไร่ ตำบลโนนรังมีทั้งหมด หก หมู่บ้าน หนึ่ง บ้านโนนรัง สอง บ้านนาซาว สาม บ้านนาผาย สี่ บ้านแสนสำราญ ห้า บ้านแก้งซาว หก บ้านขวาว ตำบลโนนรังมีโบราณสถานหนึ่งแห่ง ตั้งอยู่ที่วัดบ้านนาซาว สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อิทธิพลภาคกลางผสมพื้นถิ่นอีสาน เป็นอาคารหนึ่งชั้น ก่ออิฐถือปูนบนฐานเอวขัน ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดเจ็ดห้อง วางตัวอาคารในแนวทิศตะวันออก ทิศตะวันตก โครงสร้างอาคารใช้ผนังรับน้ำหนักหลังคาทรงจั่ว โดยต่อหลังคาปีกนกเฉพาะด้านทิศใต้ ใช้เสาก่ออิฐสี่เหลี่ยมรับน้ำหนักหลังคาปีกนก มุงกระเบื้องดินเผาประดับช่อฟ้า ลายระกาและหงส์ หน้าบันเป็นปูนฉาบเรียบตกแต่งลายบัวฟันยักษ์ด้านล่าง ผนังแต่ละด้านมีหน้าต่างสามช่องสลับกับการทำช่องแสงรูปกากบาท วิถีชีวิตคนในชุมชน คนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรและปลูกผักสวนครัวเป็นรายได้เสริม และมีบางส่วนที่ปลูกไว้เพื่อประกอบอาหารภายในครอบครัว